งวดที่แล้วออก 8524 มาครบเลยครับท่านผู้ชมสูตรนี้เลยนะครับสูตรเด่น7ตัวมาครบ4ตัวนะครับดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับตัวแรกเลข2นะครับเข้านะครับเลข4เข้านะครับเลข5เข้านะครับเลข8เข้านะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านคลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ 29 มกราคม 68 นะครับเป็นแบบสูตรคำนวณนะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับในงวดนี้ผมก็จะสอน4สูตรนะครับรวมกับสูตรนี้นะครับเป็น4สูตรนะครับหากทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูด้านในกันนะครับไปครับเรามาเริ่มกันที่สูตรแรกนะครับเป็นสูตรเด่น7ตัวมาครบ4ตัวนะครับก็ให้สังเกตลูกศรเหมือนเดิมนะครับลูกศรสีแดงนะครับผมจะชี้บอกตำแหน่งนะครับที่จะนำมาบวกนะครับให้ใช้หลักร้อยนะครับเรามาคิดสูตรกันเลยนะครับเอา5มาตั้งเลยนะครับเพราะว่า5บวก0นะครับทีนี้5บวก1ก็เป็น6บวกอีก1เป็น7บวกอีก1เป็น8 8บวก3ก็ได้1นะครับทีนี้1บวก1นะครับก็จะได้2 2บวก2นะครับได้4นะครับสูตรที่1เด่น5 6 7 8 1 2 4นะครับไปต่อกับสูตรที่2นะครับสูตรที่2นะครับให้ใช้หลักร้อยนะครับซึ่งหลักร้อยก็คือเลข5นะครับแล้วผมก็ขีดเส้นใต้บ่งบอกว่าเป็นสูตรที่2นะครับแล้วก็ต่อจากหลักร้อยนะครับก็บวกหลักหน่วย4ครั้งนะครับนี่ครับหลักหน่วย4ครั้งนะครับนี่ดูตามนี้เลยนะครับหลักหน่วย4ครั้ง นี่ดูออกไหมเนาะ มาคิดสูตรเลยนะครับ หลักร้อยคือเลข5นะครับบวกหลักหน่วย4ครั้งก็ ดึงเลข4มา4ตัวเอ้ย4ครั้ง4ตัวถูกแล้ว แล้วก็ บวก2คงที่นะครับ เท่ากับ เลขคงที่เปลี่ยนเป็นสีแดงให้นะครับ5บวก4เท่ากับ9นะครับ9บวก4เท่ากับ13นำเลข3มาบวก4เป็น7นะครับนำเลข7มาบวก4เป็น1นะครับก็11นั่นแหละเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับแล้วก็นำเลข1มาบวก2คงที่นะครับได้3นะครับบวก1เป็น4นะครับ สูตรที่2เด่น3กับ4นะครับ ไปต่อกับสูตรที่3สังเกตลูกศรเช่นเคยนะครับ ให้ใช้หลักพันนะครับใช้หลักพัน หลักพันคือเลข8นะครับนี่นะครับ ผมก็ขีดเส้นใต้ตรงนี้นะครับบ่งบอกว่าเป็นสูตรที่3นะครับ แล้วต่อด้วยหลักร้อยนะครับ หลักร้อยคือเลข5นะครับ หลักร้อยคือเลข5ต่อด้วยหลัก10นะครับ หลัก10คือเลข2นะครับ บวกกันเลย ก็นำเลข8นะครับมาตั้งนะครับ บวก เลข5นะครับบวกเลข2นะครับ บวกเลขคงที่นะครับ คือเลข8นะครับเท่ากับ8เปลี่ยนเป็นสีแดงให้นะครับเลขคงที่ บวกกันเลยนะครับ2บวก8ตกเลข0นะครับมันเท่ากับ10นะครับ แล้วก็บวกใหม่นะครับ8บวก5เท่ากับ13นะครับ บวกเพิ่มอีก1เป็น4บวกเพิ่มอีก1เป็น5บวกเพิ่มอีก1เป็น6นะครับ ทีนี้สูตรที่3นะครับ3 4 5 6ชนกับสูตรที่2นะครับ เห็นไหมครับ ชน3 4นะครับ ชนสูตรที่1เลข4นะครับ ทีนี้ไปต่อกับสูตรที่4กันเลยนะครับ โอ้ตัวใหญ่โพดไม่พอ สูตรที่4พอไหมโอ้พออยู่ สูตรที่4สังเกตลูกศรเด้อ ลูกศรบอกว่าให้ใช้หลักหน่วยนะครับ ซึ่งหลักหน่วยก็คือเลข4นะครับ นี่เลข4ลูกศรชี้นี่สูตรที่4เราก็ตั้งบวกเลยนะครับ เลข4บวก0ใครไม่บวกก็ได้ก็เอามาตั้งเลยเลข4นะครับ ทีนี้บวก4นะครับบวก4ก็ได้8นะครับ ทีนี้8บวก4ก็ได้12ใช้หลักหน่วยนะครับเป็นเลข2นะครับ สูตรที่4เด่น4 8 2นะครับสูตรที่4ง่ายมากนะครับนำเฉพาะหลักหน่วยนะครับมาตั้งนะครับนี่เลข4แล้วก็บวก4ที่1นะครับก็เป็น8นะครับ นำ8ไปบวก4ที่1ก็เป็น12เอาเฉพาะหลักหน่วยสรุปแล้ว4 8 2นะครับคือเลขเด่น สูตรที่4นะครับ งวดที่แล้วสูตรโปรแกรมหลุดเนาะ ตัวชนหลุดนะครับแต่ว่าเดินทั้ง2แผ่นทั้ง 1,000 สูตรและ 30,000 สูตรเดินหมดเลยแต่ว่าตัวชนผิด ก่อนจะจับชุดนะครับเราไปดูสูตรโปรแกรมก่อนนะครับ ดูขวามือนะครับด้านบนนะครับ 1,000 สูตรเด่น 6790 นะครับข้างล่าง 30,000 สูตรนะครับ5 2 4 3 1โอ้ไม่ชนกันเลยงวดนี้ไม่ชนนะครับ ให้ยึด 30,000 สูตรไว้นะครับ5 2 4 3 1ผมว่า3ตัวแรกนะครับ5 2 4น่าจะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อไม่ให้มันบังนะครับ พึบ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 ไม่บังแล้วให้เห็นเฉพาะ 30,000 สูตรนะครับ ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นได้ว่า มันชนเลข4ทั้งหมดเลยทั้ง4สูตรนะครับ อันนี้สูตรคำนวณมือนะครับมันชนเลข4ทั้งหมดเลย จะจับยังไงดีทุกคนเคยสังเกตไหมครับสูตรที่1นะครับ4ตัวแรก5 6 7 8เนี่ยประมาณตำแหน่งนี้นะครับ มันมาทุกงวดเลยพักนี้นะครับ ฉะนั้นผมก็จะใช้เลข4นะครับ มาจับกับ5 6 7 8นะครับ ลองดูเด้อ พิจารณากันเองนะครับผมจะจับชุดให้ตรงนี้เลยนะครับต่อจากสูตรที่4เลยนะครับ ผมก็จะจับ4 5 4 6 4 7 4 8นะครับตามนี้เลยนะครับ4 5 4 6 4 7 4 8นะครับ ส่วนเพื่อนๆก็จับชุดตามใจตัวเองนะครับ จับชุดตามใจตัวเองเด้ออันนี้ผมจับตามใจผมนะครับ อย่างงวดที่แล้วก็ผมก็เลือกเลข9ไม่ถูกจอย มันมาอยู่ฝั่งซ้ายหมดเลยนะครับสูตรที่1นี่มันมาอยู่ฝั่งซ้ายหมดเลย8 5 2 4มันอยู่ตรงนี้หมดเลยนี่นะครับใน5ตัวนี้นะครับผมว่า5 6 7 8นี่ น่าจะมาอย่างน้อย1ตัวผมก็เลยจับคู่กับเลข4นะครับตามที่มันชนนะครับนี่ก็เลข4นี่ก็เลข4นี่ก็เลข4ผมก็เลยจับ4 5 4 6 4 7 4 8นะครับ หากใครจะตามก็ตามได้นะครับถ้าเกิดไม่ถูกก็อย่าด่าผมเด้อ แล้วแต่ดวงนะครับของแบบนี้แล้วแต่ดวง ตรงกับบนล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ลืม แถมอีกหนึ่งชุดคือ24นะครับสรุปแล้วมีอยู่45 46 47 48 24ต้องกลับบนล่างนะครับ